Hello students. Welcome class. Today we are plebposition. class. talking to Today about Papositiontions my สวัสดีค่ะวันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง preposition คำบุพบทบ,บอกตำแหน่ง Let's learn about vocabulary first เรามาเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนนะคะใน in in Where is the ball ลูกบอลอยู่ที่ไหน The ball is in the box The ball is in the box. Repeat after me. อ่านตามนะคะลูกบอลอยู่ในกล่องบน on. on. Where is the ball? ลูกบอลอยู่ที่ไหน The ball is on the box. The ball is on the box. ลูกบอลอยู่บนกล่องด้านหน้า in front of. In front of where is the ball? The ball is in front of the box. The ball is in front of the box. Rook bon Dana klong. lang Behind. Behind. Where is the ball? The ball is behind the box. The ball. is behind the box the ูกบอลอยู่ด้านหลังกล่องถัดไป next to next to where is the ball ลูกบอลอยู่ที่ไหน the ball is next to the box อ่านตามนะคะ the ball is next to the box ลูกบอลอยู่ถัดไปกับกล่องใกล้ เนียเนีย Where is the ball รูปบอลอยู่ที่ไหน The ball is near the box The ball is near the box รูปบอลอยู่ใกล้กล่อง Let's practice เรามาฝึกปฏิบัติโดยการตอบไปพร้อมกันนะคะคำว่าไหนคือคำว่า in on หรือคำว่า near Please answer ช่วยกันตอบค่ะ ถูกต้องค่ะคือคำว่า in บนคือคำว่า in on หรือคำว่า near คะถูกต้องค่ะคือคำว่า on คำว่าใกล้ in on หรือคำว่า near คะถูกต้องค่ะคือคำว่า near น,นั่นเองด้านหน้า near behind in front of is answer ช่วยกันตอบค่ะ ถูกต้องค่ะคือคำว่า in front of get your student book and open on page 84หยิบ student book หนังสือเรียนและเปิดหน้า84ค่ะเราจะทำไปพร้อมๆกัน are you ready let's go ข้อ b ค่ะด้านบนดูแผนผังรูปภาพนะคะคำว่ temple, ววา t e m p l e แปลว่าวัด school โรงเรียน bank ธนาคาร Hotel โ o t e l โรงแรม Market Market ตลาด Movie Theater movie theater โรงหนังและคำว่า R O A D รถแปลว่าถนนมาดีรถคือชื่อถนนนะคะต่อไปค่ะ ให้นักเรียนนําสีมานะคะเดี๋ยวคุณครูจะอ่านประโยคให้นักเรียนฟังและให้นักเรียนช่วยกันบอกคำ preposition คือคําบุพบทบอกตําแหน่งค่ะมาดูกันต่อเลยนะคะ The school is next to the temple. The school what is next to the temple อยู่ถัดไปกับโรงเรียนโรงเรียนอยู่ถัดไปกับวัดคำว่า preposition ของข้อที่หนึ่งคืออะไร ถูกต้องค่ะคือคำว่า next to ให้นักเรียนขีดเส้นใต้ได้เลยค่ะต่อไปค่ะบรรทัดที่ 2, 2 the bank is near the hotel the bank ธนาคาร is near the hotel ธนาคารอยู่ใกล้โรงแรม preposition คือคำว่า <c oughs> near ถูกต้องค่ะขีดเส้นใต้ได้เลยนะคะบรรทัดที่3ค่ะ the market is behind the movie theater The market ตลาด is behind the movie theater ตลาดอยู่ด้านหลังโรงหนัง Prep position คำบอกตำแหน่งคืออะไรคะถูกต้องค่ะคือคำว่า behind behind ต่อไปค่ะ The movie theater is on Madi Road movie theater โรงหนังอยู่บนถนน m a ด i Road คำ prep position บอกตำแหน่งคืออะไรคะ ถูกต้องค่ะคือคำว่า on นั่นเอง Really easy ไม่ยากเลยใช่ไหมคะไปดูกันต่อค่ะหน้า84ด้านล่างให้เด็กๆช่วยนำคีย์เวิร์นะคะคือคำว่า in ใน on บน behind ด้านหลังนี a ยแปลว่าใกล้มาเติมให้ถูกต้องค่ะข้อที่1 the tree is the the house the tree ต้นไม้อยู่ทำไมกับ house บ้านคะ่ะ ถูกต้องค่ะ behind ต้นไม้อยู่ด้านหลังบ้านนั่นเองเด็กก็เขียนคำว่า behind ลงไปเลยนะคะต่อไปค่ะ the boat is d t h e river boat แปลว่าเรือ river แปลว่าแม่น้ำเรืออยู่ทำไมกับแม่น้ำคะถูกต้องค่ะอยู่บนนั่นเองเติมคำว่า on ลงไปค่ะบรรทัดที่3นะคะ the cows are d t the field วัวหลายตัวอยู่ทำไมกับฟิลฟิลแปลว่าทุ่งหญ้าถูกต้องค่ะคือคำว่าอินแปลว่าในนั่นเองต่อไปค่ะเดอะฮิลส์แปลว่าเนินเขาอ่าดดดเดอะฟิลส์เนินเขาอยู่ทำไมกับทุ่งหญ้าคะถูกต้องค่ะอยู่ใกล้นั่นเองคือคำว่าเนียเนียแปลว่าใกล้ค่ะไม่ยากเลยนะคะกับบทเรียนวันนี้ wash your hands ล้างมือของคุณ wear your mask สวมใส่หน้ากากอนามายัย and do exercise และอย่าลืมออกกำลังกายกันด้วยนะคะวันนี้ see o u again Good bye ค่ะ